The love we're making. Go home with you late night. I do anything to
เนี่ยกำลังสวย เดินไปเลยแล้วเดี๋ยวหันหน้ากลับมา โอ้นกยกนกนก พี่สูงหน่อยก็ได้ มันจะลงบ่ออยู่แล้ว
เฮ้ยไม่ลงนี่ระดับเดียวเลย
อ๋อแบบเดียวเลยอ่ะโอเคพี่หันหน้ากลับมา โอเค
เดี๋ยวขอใส่ไว้เนี่ย ดึงต่ำก่อนดึงต่ำ ถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่เอาเลยพี่เดี๋ยวผมจะลองกดรีโมทเดี๋ยวพี่ยังเดินพี่ถอยหลังมาก่อน ถอยหลังยังไม่จุดเลย ทำไมก่อนเดี๋ยวผมจุดปั๊บพอควันมันออกแล้วพี่ค่อยนั่น <laughs> จะรีบไปไหน
จุดก่อน
ชุดก่อนชุดก่อนโอเคโอเค
จุดก่อน
ผมกดแล้วนะ1 2 3ไม่ติด
เอา ยังไง
กดไม่ติด
ไกลไป
พี่กลับมา เริ่มใหม่
ไกลไปไหม
ไม่รู้กดไม่ติดถ่าน9 โวลต์หมดป่ะไม่รู้ โอเค
ลงก่อนปะ
ลงก่อนเลยมาที่เก่า ทำไมไม่ติด ไม่ติดจริงๆนะเนี่ย
ไกลก็ไม่ติด
ต้องใส่ไม่ใช่ละ เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ระบบรีโมทมีปัญหา เดี๋ยวเปลี่ยนฟิลใหม่ ลงได้เลย โอเค
อันนี้มันมีเหล็ก
สรุปแล้วถ่าน9โวลต์สำหรับระบบจุดนะหมดนะครับจุดได้แต่ว่าระยะใกล้ๆ โอเค อุ้ยลมแรงมาก มันตีลงล่างหมดเลย
ลง
เดี๋ยวเลยพี่เดินไปเลย พี่วนแถวๆนี้เลยพี่ไม่ต้องไปไกลหรอก ควันมันไม่ไปไหนเลย มันลงล่างหมดเลย ควันลงล่างหมดเลย โอเคเท่านี้แหละ
มันไม่พุ่ง
ใช่มันไม่พุ่ง ไม่ work
มันโดนลมตี
ใช่ โอเคควันสีไม่ค่อยสวยนะผมว่านะ เหมือนควันสีมันพุ่งไม่ค่อยแรงอะเนาะแล้ว เวลา แรงใบพัดอะมันแรงกว่าแรงใบพัดของโดรนมันแรงกว่ามันเลยเป่าลงล่างหมดเลย โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นพลุแบบที่เขาใช้จุดตอนลอยกระทงของสำหรับเด็กเล่นนะครับเอามือถือจุดได้อันนี้ไม่อันตรายเดี๋ยวเราจะมาติดโดรน ไปดูกัน อันนี้สูงหน่อยก็ได้พี่ แล้วก็หันหน้ามา ถอยหลังกลับไปนิดนึง นั่นแหละ นิดนึงอีกนิดนึง
มึงบอกกูมึงยิงใคร
ยิงคนบินดิ โอเคพี่ถอยหน่อยถอยหน่อยเดี๋ยวผมจะเอา เอ้ยไม่ใช่พี่พี่ต้องบินฝั่งนู้นฝั่งนู้น เพราะว่าผมตั้งไอ้นี่ไปฝั่งนู้นผมจะยิงสวนกับมัน
อ๋อ
<laughs> อุ้ยกล้องสั่น กดเลย พี่นิกเดินหน้ามาหน่อย ไม่ติด ไม่ติดเฮ้ยไม่ติด โอ้หมดก่อน โอเค โอ้ยโดนใครอุ้ยอุ้ย พี่ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย ว้า อุ้ย
ยิงไม่หมูแล้ว
<laughs> หมดแล้วโอเคลงจอด <laughs> ฟิวหมดด้วย <laughs> นุกะ มันสุดยอด
มันบ้า
<laughs> มันบ้า โอ้
เป็นไงบ้าง
ไม่มีอะไรเสียหายหรือเปล่าวะ เดี๋ยวดูก่อน ไม่น่าจะมีอะไรเพราะกระบอกมันไม่แต่งไม่แตก สุดยอด โอเค ปลอดภัยไร้กังวล ยังไม่สะใจพลุมันเหลือเนาะแต่ฟิวหมด แล้วก็ถ่าน9 โวลต์ที่สำหรับระบบจุดก็หมดด้วย เดี๋ยวใช้มือจุดแทนปะ หากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ